ฉันสราชินะลูกะขอสาบานค่ะว่าหลังจากนี้จะไม่แพร่งพรายเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ถ้าคุณคาสยะยอมคบกับฉันค่ะ สวัสดีครับ พบกับผม zeroman studio อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยสะดุดรักยัยแฟนเช่า อี พี เจ็ด ตามที่ทุกคนร้องขอมานะครับ ก่อนทุกท่านจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ แล้วผมขออนุญาตฝากช่องพี่ชายผมสักหน่อยนะครับ
Hey guys, what's up? I'm คงเจีย from Thailand. Hello，大家好，我是超凡孔杰。สวัสดีครับผมมาจากช่องคงเจียมังกี้บอยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องของภาษานะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน ซึ่งนอกจากเรื่องของภาษาแล้ว ก็ยังจะมีเรื่องของไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นพาไปเที่ยว去旅游啦รีวิวของกิน เล่นเกม รีวิวของสะสมอื่นๆอีกมากมายนะครับผม หรือแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับภาษาจีน แนวทางในการเรียนภาษาจีน
Okay.
หรือแม้กระทั่งเทคนิคของการเรียนภาษาต่างประเทศ และในระหว่างคลิปเนี่ยผมก็จะสอดแทรกคำศัพท์ที่น่าสนใจของภาษาจีนไว้ให้ทุกคลิปเลย เพื่อที่จะให้ได้ทั้งความรู้และความบันเทิงไปพร้อมๆกันนั่นเอง ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถมาติดตามได้ที่ช่องคงเจียมังกี้บอยตามนี้เลยนะครับผมแล้วพบกันนะครับ
หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์และชื่อช่องไว้ใต้คลิปนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ต่อจากตอนที่แล้วพระเอกเขาก็ได้ตัดสินใจวิ่งตามลูกาลงไป เพราะไม่ไว้ใจกลัวว่าเธอจะแพร่งพรายเรื่องแฟนเช่าออกไป เขาจึงวิ่งตามเธอไปนะครับ แต่แล้วเขาก็ต้องสะดุดเมื่อเจอลูกาจังยืนดักเขาอยู่แล้วพูดว่าแบบนี้ถือว่ายอมรับได้แล้วใช่ไหมคะ คุณแฟนจอมโกหกทำเอาพระเอกเราก็อ้ำๆอึ้งๆแล้วบอกว่าเปล่านะ คือว่านี่มันไม่ใช่ แต่ลูกาเธอก็ไม่ฟังนะครับ จะเดินหนี พระเอกก็บอกจะหนีเหรอ นี่แน่ พระเอกแม่งก็คว้าเต็มหมับเต็มมือเลยนะครับ เป็นไต และลูกาเธอก็กระเป๋าฟาดหน้าพระเอกไปหนึ่งที แล้วด่าพระเอกว่าไอ้โรคจิต stalker เท่านี้ก็ต้องโทษสามกระทงแล้วค่ะ จากนั้นเธอก็จะกลับบ้าน แย่ละสิ เกิดเธอเอาเรื่องของจิซรุไปบอกกับคูริแล้วก็พระเอกที่คิดแบบนั้นจึงเดินตามลูกะไปติดๆ ซึ่งลูกะเธอก็พยายามบอกว่าเลิกตามมาได้แล้ว วางใจเธอค่ะ ฉันจะไม่บอกคุณคูริหรอก ซึ่งพระเอกมันก็ขี้ระแวงนะครับ ไม่ยอมเชื่อ ลูกะเธอจึงบอกว่า คือได้ยินมาว่าพวกคุณเป็นแฟนที่ผูกพันกันมาก แต่พอรู้ว่าเป็นแฟนเช่าก็เลยอยากแกล้งเล่นๆเท่านั้นแหละค่ะ พระเอกก็สงสัยนะครับ งั้นเธอรู้ได้ยังไงล่ะว่าเป็นแฟนเช่า ลูกะเธอก็เฉยๆไม่ยอมบอก แล้วเธอก็บอกพระเอกว่ายังไงก็คงเช่าด้วยเหตุผลตื้นๆใช่ไหมล่ะคะ ถึงความแตกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่พระเอกเขาจึงเล่าว่าเขาน่าถูกแฟนคนแรกบอกเลิกก่อนหน้านี้ไม่นาน เพราะความเหงาเลยไปเช่าจิซรุและดันไปแนะนำจิซรุให้กับครอบครัวทำให้คุณย่าดีใจสุดๆ เพราะฉะนั้นเธอช่วยสาบานมาด้วยว่าจะไม่ปากโป้งแม้แต่คำเดียว พระเอกแม่งก็จะให้บันทึกเสียงเลยนะครับ ลูกาที่เห็นแบบนั้นก็ยั่วทำไมฉันต้องทำขนาดนั้นด้วยล่ะ พวกคนที่เช่าแฟนเนี่ยน่าจะมีแต่พวกคิดตื้นๆไม่จริงจังสิ แล้วคุณเธอก็รีบวิ่งไปจะชนกับคุณยายทำให้เธอที่พยายามหลบคุณยายนั้นเสียหลักตกบันได พระเอกมันก็แทนที่จะช่วยดึงมันกลับตกลงมาทับเธอซะงั้นแล้วมันก็พูดโชว์เท่ฉันจะปล่อยให้แฟนเพื่อนได้รับบาดเจ็บได้ยังไงกันเล่าแต่เท่าที่เห็นนี่เหมือนมึงจะทำให้เธอบาดเจ็บมากกว่าเดิมนะลูกาที่ได้ยินแบบนั้นก็เผลอหน้าแดงก่อนจะเก็บอาการพระเอกนี่ก็ก้มกราบและบอกว่าขอร้องล่ะถ้าความแตกจิสรุเธอจะเดือดร้อนไปด้วยอย่างน้อยน่ะฉันก็ไม่อยากเห็นยายนั่นเป็นทุกข์ถึงจะเป็นแค่การเช่าแต่จิสรุน่ะจิสรุน่ะเป็นสุดยอดแฟนเลยล่ะลูกะพอได้ฟังแล้วเธอก็เงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วเธอก็บอกว่าฉันเองก็เป็นแฟนเช่าค่ะและภาพก็ตัดกลับมาที่พระเอกเขาได้นัดจิสรุมาบอกเรื่องที่เขารู้มาว่าลูกะเป็นแฟนเช่านะครับซึ่งเธอก็โวยวายใหญ่นะครับอย่าให้รู้นะว่าอยู่บริษัทไหนมาลากเพื่อนร่วมอาชีพไปเสี่ยงเฉยเลยแล้วพระเอกเขาก็คิดว่าฉันมาอยู่ที่นี่กับจิสรุสองคนมันจะดีเหรอที่นี่มันร้านอาหารครอบครัวนะเหมือนพวกเรามาเดทกันเลยนะแล้วหลังจากนั้นจิสรุเธอที่กำลังค้นหาข้อมูลของลูกะอยู่ก็ได้เจอข้อมูลว่าสราชินะลูกะเธอเป็นแฟนเช่าในรูปแบบไอดอลแนวน้องสาวซึ่งเธอก็บอกว่าถ้าเป็นแฟนเช่าก็ไม่แปลกที่เธอจะเอาชื่อฉันไปค้นหาแล้วเจอข้อมูลและพวกเราก็คงทำเป็นไม่รู้เรื่องไปนั่นแหละต่อมาพระเอกเขาก็ได้บอกว่าขอโทษทีนะทั้งที่เธอไม่อยู่ในเวลางานแท้ๆแต่เธอก็ยังมาคอยเป็นที่ปรึกษาให้ฉันซึ่งจิสรุที่ได้รับคำชมจากพระเอกก็หน้าแดงเลยแล้วรีบขอตัวกลับก่อนบอกว่าครั้งนี้มันฉุกเฉินน่ะปกติถ้านายไม่จองไว้ก่อนฉันก็ไม่มาเจอหรอกย่าแล้วเธอก็บอกอีกว่าถ้าเรื่องแฟนเช่าของเธอหลุดไปเธอเองก็ต้องลำบากเหมือนกันดังนั้นเธอจึงต้องคอยจับตาดูสองคนนั้นตลอดแล้วจิสรุเธอก็กลับไปตัดมาที่มหาลัยพระเอกเขาก็ได้นัดเจอกับคูริแต่แล้วระหว่างนั้นเองเขาก็ได้หันไปเห็นลูกะคุณคาซึยะเจอตัวแล้วพระเอกก็งงนะครับว่าเธอมาได้ยังไงเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอลูกะเธอยังบอกอีกว่าวันนี้ฉันมาหาคุณคาซึยะค่ะระหว่างนั้นคูริมันก็เดินมาพอดีทำให้พระเอกต้องรีบพาลูกะไปหลบและอยู่ดีๆลูกะเธอก็อ้าแขนแล้วบอกว่ากอดฉันด้วยค่ะเจ็ดสิบเก้าแล้วอีกนิดเดียวเองแต่แล้วพระเอกเขาก็ได้ยินเสียงคูริกำลังเรียกชื่อตามหาเขาอยู่ข้างนอกพระเอกจึงต้องไปหลบใต้โต๊ะแล้วโต๊ะมันก็มีต้องเยอะทำไมต้องมาแอบที่เดียวกันลูกะที่เห็นว่าได้โอกาสเธอจึงดึงมือพระเอกมากอดเธอไว้และระหว่างที่คูริกำลังออกจากห้องอยู่ดีๆเสียงมือถือของลูกะก็ดังขึ้นแล้วมันก็ขึ้นในมือถือโชว์ว่าอัตราการเต้นหัวใจเก้าสิบกะแล้วเชียวใช่จริงๆด้วยหลังจากนั้นพระเอกที่เห็นว่าคูริออกไปแล้วจึงรีบออกมาหาแล้วก็ด่าลูกะชุดใหญ่ถ้าคูริมาเห็นเข้าจะทำยังไงกันซึ่งลูกะเธอก็ยอมมอบตัวยอมรับผิดแต่โดยดีแต่แล้วระหว่างนั้นเองคูริมันก็ได้มาเห็นพระเอกอยู่กับลูกะแฟนของมันทำไมลูกะจังถึงอยู่กับคาซึยะพระเอกก็พยายามแถนะครับว่าเจอเธอโดยบังเอิญส่วนลูกะนี่ก็เงียบแล้วอยู่ดีๆเธอก็บอกว่าคุณคุริก่อนหน้านี้ที่เช่าฉันต้องขอบคุณจริงๆค่ะคุริที่ได้ยินแบบนั้นก็หน้าซีดแล้วรีบเพ่นหนีออกไปด้วยความอับอายพระเอกก็พยายามตามไปปลอบนะครับแล้วคิดว่าถ้าเรื่องที่เราเช่าแฟนรู้ไปถึงเพื่อนเข้าจริงๆแบบนั้นเราก็คงเป็นเหมือนกันสินะหลังจากนั้นพระเอกก็ไปบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับจิซรุแล้วระหว่างนั้นลูกะเธอก็ตามมาหาพระเอกถึงบ้านจิซรุที่กำลังฟังอยู่นี่ก็สะดุ้งเลยแล้วลูกะเธอก็บอกว่าตอนที่ไปเดทกันคราวก่อนคูริได้บอกว่า บ้านของคาซึยะคุงอยู่นี่ เสียงเมื่อกี้ เสียงคุณจิซึรุใช่ไหมคะ ทั้งสองคนอยู่ห้องติดกันเหรอคะ ทำไมถึงใกล้ชิดกันขนาดนี้ล่ะ เป็นการเช่ากันไม่ใช่เหรอคะ รับเงินมาไปเดทแล้วก็แยกกัน เป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ พระเอกก็บอกเดี๋ยวก่อนสิลูกาจัง ไม่ยอม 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 งั้นสราชินะลูกะขอสาบานค่ะว่าหลังจากนี้จะไม่แพร่งพรายเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ถ้าคุณคาซึยะยอมคบกับฉันค่ะ พระเอกนี่ก็เหวอแดกสิครับ นี่กูจะมีแฟนแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไงเป็นแบบนั้นล่ะ แล้วลูกะเธอก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เธอนั้นเจอคนที่ทำได้เกิน เก้าสิบ แล้วเธอก็บอกว่าฉันชอบ ฉันชอบคาซึยะคุงค่ะ นางเอกนี่ก็แอบได้ยินด้วยนะครับ แล้วพระเอกเขาก็บอกว่า เออ อย่ามาล้อเล่นกันดีกว่า เหตุผลที่มาชอบฉันน่ะก็ไม่เห็นจะมีเลยด้วย แต่ลูกะเธอก็บอกว่าฉันจริงจังนะคะ จะเป็นเรื่องบนเรือก็ดี หรือเรื่องเมื่อวันก่อนก็ดี บอกตามตรงความรู้สึกของคุณคาซึยะที่คอยคิดถึงคุณจิซึรุน่ะทำเอาฉันตกใจมาก และเธอก็บอกอีกว่า ถ้าเป็นคนที่จริงจังกับแฟนเช่าได้ถึงขนาดนี้ จะต้องเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับแฟนตัวจริงได้มากกว่านี้อีกแน่ๆ พระเอกก็พยายามบอกนะครับว่าที่สุดแล้วความสัมพันธ์ของเขากับจิซึรุก็คือแฟนเช่า ลูกะจังเธอจึงบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็มาคบกับฉันนะคะ เรื่องแบบนั้นน่ะก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วนะสิ จะให้คบกับเด็กคนนี้เหรอ หลังจากนั้นจิซึรุที่เห็นว่าถ้าปล่อยไว้นานสงสัยพระเอกจะเสร็จยายเด็กนี่แน่ เลยออกมาแล้วเธอก็อธิบายว่าตามที่คาซึยะพูดนั่นแหละ ที่สุดแล้วพวกเราก็เป็นเพียงแฟนเช่ากัน แค่ที่มันอยู่แบบนี้ เพราะมันยังเลิกไม่ได้ ลูกะเธอก็ทำหน้าไม่พอใจ หนอยายนี่ห่วงก้างนี่หว่า แล้วเธอก็อวดว่าก็ฉันน่ะถูกคาซึยะคุงจับหน้าอกไปแล้วนี่นา จิซึรุนี่ก็ช็อก นี่มึงทำอย่างนั้นจริงเหรอ เดี๋ยวมึงตายแน่ พระเอกนี่ก็รีบปฏิเสธเรื่องนั้นน่ะ จิซึรุเธอก็รีบต่อว่าพระเอกเลย นายคิดอะไรอยู่น่ะ ขอแค่น่ารักจะเป็นใครก็ได้ใช่ไหม จากนั้นลูกะเธอก็ถามจิซึรุอีกด้วยว่า คุณจิซึรุถูกจับหรือยังคะ หน้าอกน่ะ จิซึรุก็พูดว่าจะไปถูกจับได้ยังไงกันล่ะยะ ลูกะที่ได้ยินก็ทำหน้าเย้ยหยัน แบบนั้นฉันก็เหนือกว่าสินะคะ ถูกกอดรัดฟัดเหวี่ยงกดลงกับพื้นด้วย จิซึรุนี่ก็เข้าโหมดวิญญาณอาฆาตเลยนะครับ นี่แกทำแบบนั้นจริงเหรอ หลังจากนั้นทั้งสามคนที่เห็นว่าคุยกันตรงนี้คงจะแย่ จึงจะไปคุยกันในห้องนะครับ และอยู่ดีพระเอกมันก็พาจิซึรุเข้าห้อง ทำให้ลูกะจังเธอโกรธแล้วด่าเรื่องที่จิซึรุทำผิดกฎที่ห้ามเข้าห้องลูกค้า และเธอก็จับได้ว่าจิซึรุเคยเข้ามาห้องพระเอกแล้ว ทำเอาจิซึรุนี่แถไม่ออกเลย จากนั้นเธอก็บอกว่าเธอจะไปฟ้องบริษัท แล้วบอกอีกว่าที่ข้างๆของคาซึยะคุงน่ะเป็นของฉันไม่ยอมยกที่นั่งข้างคาซึยะคุงให้หรอก ทั้งคู่นี้ก็พูดไม่ออกเลย จากนั้นจิซึรุเธอก็บอกว่าจะขอคุยกับพระเอกห้านาที ให้ลูกะเธอออกไปก่อน แต่ลูกะเธอก็ไม่ยอมทำตาม พระเอกจึงขอร้องด้วยอีกคน ทำเอาลูกะเธอนี่อ่อนละทวยรีบทำตามทันที จากนั้นจิซึรุเธอก็ถามพระเอกตรงๆเลยว่านายชอบลูกะจังหรือเปล่า พระเอกก็บอกไม่ได้ชอบนะสิ นางเอกก็ทำหน้าทำตาแบบไม่เชื่อ หึงพระเอกละสิทำหน้าแบบนี้ หลังจากนั้นพระเอกก็บอกว่าไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนมาบอกกับฉันว่าชอบฉันน่ะ คือฉันว่าเธอก็น่ารักดีนะ แต่พอนึกถึงความรู้สึกของคูริแล้ว มันก็ฉันก็ทำไม่ลงหรอก จิซึรุเธอจึงสรุปให้พระเอกเลยว่า งั้นนายก็ไม่ควรคบนะ พระเอกเขาก็แปลกใจนะครับว่านึกว่าเธอจะบอกให้ฉันไปคบซะอีก นางเอกก็ถามว่าทำไมเธอถึงคิดงั้นล่ะ พระเอกก็บอกว่า เธอเคยบอกไว้นี่ว่าแต่จะให้ดีที่สุดคือนายหาแฟนตัวจริงได้แล้วนะจิซุรุเธอจึงบอกว่าอย่าเข้าใจผิดสิอย่างแรกเลยเล่นมาข่มขู่ให้คบด้วยเนี่ยเธอจะชอบนายจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยและอยู่ดีพระเอกเขาก็บอกว่าเขามีความคิดดีๆเขาจะไม่บอกคุริเรื่องเขากับจิซุรุเป็นแฟนเช่าและเขาก็คิดว่าถ้ามีแต่เรื่องแฟนเช่าของเขาเท่านั้นที่ยังคงเป็นความลับมันก็คงไม่แฟร์ต่อคุริจิซุรุที่เห็นพระเอกก็รู้สึกว่าพระเอกมันก็มีด้านเท่ๆเหมือนกันจากนั้นพระเอกมันก็พยายามจะปีนหนีไปทางหน้าต่างแต่แล้วลูกาเธอก็เปิดเข้ามาเห็นทำให้พระเอกตกใจตกลงไปข้างล่างลูกาที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าพวกจิซุรุใจร้ายและจะวิ่งตามพระเอกไปจิซุรุก็ถามเธอทำแบบนั้นมันจะดีกับตัวเธองั้นเหรอลูกะเธอจึงสวนกลับมาคุณจิซุรุน่ะไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าฉันตามหาคนอย่างคาซึยะคุงมานานแค่ไหนกันแล้วเธอก็วิ่งไปทำเอาจิซุรุเธอต้องตามไปด้วยหลังจากนั้นลูกะเธอก็วิ่งตามพระเอกมาพระเอกก็พยายามหนีแต่ก็ถูกลูกะรวบตัวไว้ได้แล้วเธอก็พยายามบอกหนีไปก็เปล่าประโยชน์ให้ยอมมาคบกับเธอและทั้งคู่ก็ล้มลงจากนั้นพระเอกเขาก็ก้มกราบอีกแล้วบอกว่าช่วยยกโทษด้วยเถอะจะเตะจะต่อยอะไรก็ตามสบายเลยถึงความรู้สึกของเธอจะเป็นเรื่องจริงแต่พอฉันนึกถึงความรู้สึกของคูรีแล้วยังไงยังไงก็ไม่ได้แล้วเขาก็พูดในใจอย่างที่คิดเลยกับจิซุรุแล้วเราคิดกับเธอจากนั้นเขาก็บอกกับลูกะว่าช่วยปล่อยฉันไปเถอะทำเอาลูกะเธอน้ำตาไหลพรากเลยนะครับพระเอกกับจิซุรุนี่ก็สะดุ้งหลังจากนั้นลูกะเธอก็บอกว่าไม่เห็นต้องรังเกียจกันขนาดนั้นเลยนี่คะฉันเองก็รู้ว่าถ้าทำแบบนี้จะถูกเกลียดแต่ว่าพวกคุณสองคนใกล้ชิดกันมากฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะแบบนั้นก็เลยพูดเรื่องแฟนเช่าออกไปแล้วก็ตัดขาดกับคุณคูริที่คาสยะคุงชอบคุณจิซุรุน่ะฉันก็รู้อยู่ค่ะจะไม่พูดว่าชอบฉันในทันทีหรอกค่ะเริ่มจากทดลองไปก่อนก็ได้ให้ฉันเป็นแฟนของคาสยะคุงเถอะค่ะหลังจากนั้นลูกะเธอก็ยังร้องไห้ไม่หยุดจิซุรุที่เห็นก็สงสารจึงลากพระเอกมาคุยและเธอก็บอกพระเอกว่าคบกับเธอซะถึงจะไม่ดีต่อนายก็เถอะพระเอกก็บอกเดี๋ยวก่อนสิแต่จิซุรุเธอก็บอกว่าดูเหมือนว่าลูกะจังเธอจะชอบนายจริงนะแล้วเธอก็บอกด้วยว่าให้ทดลองไปก่อนจริงไหมพระเอกที่ได้ยินก็คิดตามแล้วจากนั้นภาพก็เล่าย้อนอดีตของลูกะผ่านทางเพลง อี ดี นะครับดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหาทางโรคหัวใจมาตั้งแต่เด็กร่างกายอ่อนแอจนทำให้คนรอบข้างเนี่ยต้องคอยดูแลเธอและดูเหมือนว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไรเธอก็จะไม่รู้สึกถึงความตื่นเต้นเลยจนเธอนั้นรู้สึกว่าตัวฉันนั้นไม่ต่างจากหุ่นยนต์ที่ไร้ความรู้สึกเลยจนวันหนึ่งเธอก็ได้รู้ว่ามีอาชีพแฟนเช่าอยู่เธอจึงลองดูเผื่อว่าตัวเธอนั้นจะได้มีความรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างแต่แล้วไม่ว่ากี่คนต่อกี่คนเธอก็รู้สึกเฉยๆจนทำให้เธอรู้สึกว่าเธอคงเป็นคนไร้ความรู้สึกไร้หัวใจไปแล้วจากนั้นเองเธอก็ได้เจอพระเอกที่โชว์ความเท่ทำทุกอย่างเพื่อจิซุรุทำให้ตัวเธอเองนั้นรู้สึกตื่นเต้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนทำให้เธอนี่ร้องไห้ออกมาทั้งๆที่ตลอดมาเธอนั้นไม่เคยแสดงความรู้สึกออกมาเลยจนตอนนี้พระเอกที่สงสารเขาก็พูดในใจว่าถึงตอนนี้ ผมมีแฟนแล้วครับ แล้วก็ตัดจบไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ก็อย่าลืมติดตามต่อได้ในสะดุดรักคาสยะคุงใน อี พี หน้านะครับล้อเล่นสะดุดรักยัยแฟนเช่า อี พี หน้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ ผมนี่สงสารลูกาเธอจับใจเลยนะครับ ผมนี่เข้าใจความรู้สึกเธอเลย จนตอนนี้ผมเริ่มลังเลแล้วนะครับว่าจะเชียร์ใครดีเนี่ย ผมเห็นเธอแล้ว ผมนึกถึงมาริกะในเรื่องนิเซโคยเลยนะครับ น่าสงสารพอกัน เอาล่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองของผม zeroman V สอง ด้วยนะครับ เผื่อช่องผมบินทุกคนจะได้ไปติดตามกันถูกนะครับ และสำหรับวันนี้ผม zeroman studio ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ